จะไม่เหมือนไส้เดือนไส้เดือนเนี่ยจะมีสองเพศอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือไม่ต้องไปอาวุธจำบ้ากับใครในส่วนจริงๆแล้วในส่วนมนุษย์เนี่ยจะไม่เหมือนสัตว์นะคะจะไม่เหมือนสัตว์จะต้องคงเพศตัวเองไว้แต่ความที่มนุษย์มีการพัฒนาเรื่องของความคิดจิตใจนะคะ มันก็เลยมีลักษณะพิเศษที่สามารถจะเป็นได้ทุกเพศก็มี คือเป็นเพศทางเลือกก็ได้เป็นชายก็ได้เป็นหญิงก็ดีมีลูกได้มีอะไรได้นะคะคลำ คลำมีหางก็สมสู่กันได้มันจะมีอย่างนี้เยอะอยู่ค่ะ ในเรื่องของมนุษย์มนุษย์เป็นสัตว์ที่ประหลาดจิตใจมนุษย์เนี่ย ยากที่จะหยั่งถึงจริงๆคุณเฟื่องฟ้าหนูเฟื่องฟ้าสวัสดีค่ะคุณรัชนีนะคะคุณโอมโฟนค่ะไม่ได้ทักใครทักใครไม่ทันขอโทษนะคะคุณสาวกเคป๊อปคุณพี่อรดาสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นความพิเศษของมนุษย์คือ ใจหยาบนะคะ เป็นความพิเศษของมนุษย์ในขณะที่สัตว์เนี่ยไม่มีเรื่องของใจแต่เป็นเรื่องของสัญชาตญาณเป็นเรื่องของสัญชาตญาณล้วนๆแต่มนุษย์เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ กล้าที่จะมีใจหยาบได้โดยที่มันไม่ใช่สัญชาตญาณ แต่ใช้ ความใจหยาบซึ่ง จริงๆเขาบอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐมีจิตใจสูงส่งคิดได้แยกแยะได้ เพราะฉะนั้นไอ้มนุษย์ที่มันยังใจหยาบคิดไม่ได้แยกแยะไม่ได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มาจากความดำมืดชั้นต่ำ ของจิตใจจริงๆที่แยกแยะไม่ได้มันกลายเป็นว่ามนุษย์ใช้สัญชาตญาณดั้งเดิมแบบสัตว์ในการตัดสินใจในการคิดค้นขึ้นมาที่จะทำอะไรชั่วๆเร็วๆเช่นโกหกบิดเบือน ด่าทอคนอื่นเขาอย่างหยาบคาย ทำทุกอย่างได้โดยที่ถ้าตัวเองโดนแบบนั้นบ้างตัวเองจะรับไม่ได้แต่ถ้าตัวเองเป็นคนทำใส่คนอื่นถือว่าเป็นเรื่องเก่งเป็นเรื่องชัยชนะ สัตว์ทำไม่ได้นะคะมีแต่มนุษย์ เท่านั้นที่จะใจหยาบได้ ก็ใครโชคไม่ดีเจอคนใจหยาบ ก็พยายามอยู่ให้ห่างๆถ้าใครโชคดีไม่ได้เจอหรือเขาอยู่ไกลๆก็อย่าเข้าไปใกล้ มีจุดหนึ่งที่จะตัดคนใจหยาบอย่างนี้ได้ก็คืออย่าเอาใจเข้าไปผูกค่ะ อย่าเอาใจเข้าไปผูกเขาเอาสัญชาตญาณมาผูกกับเราเราก็ใช้สัญชาตญาณกับเขาไปอย่าเอาใจเราเข้าไปผูกแล้วคนเจ็บปวดมันจะกลายเป็นเราเองแม้จะไม่เจ็บปวดจากการกระทำอะไรของเขาแต่ถ้าเกิดใจเขาหยาบกว่าใจเราใจเราอ่อนนุ่มกว่าเราจะเจ็บ ต้องคิดตรงนี้ไว้นะคะคุณณัฐาสวัสดีค่ะอ่ะทีนี้มาถึงหัวข้อที่สองนะคะ เรื่องสู้ไว้เพื่ออะไรดิฉันได้คุยไปเมื่อวานในคลิปเนี่ยนะคะทุกคนก็เอาไปด่ากันอุ๊ยอีขอทานมึงทำไมไม่รู้ไม่นี่ดิฉันบอกให้อย่างหนึ่งว่า คุณเมรีสร้าง account มาเมื่อไหร่เอ่ย คุณเมรีใช้ชื่อว่าความรักสีดำนะคะเพิ่งสร้าง account มาเมื่อวันที่เก้าเมื่อวานนี้เองน่าจะเปลี่ยนมาจากกาดำหรือเปล่านะอันนี้ อันไม่ใช่สิ คุณเมรีว่ายังไงคะ <coughs> คุณเมรีคนนี้ที่ฉันไม่ยืนยันนะคะไม่แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะใช่เป็นตัวเมรีเพราะว่าตัวเมรีที่อยู่ใน YouTube เนี่ยใช้รูปแบบนี้เหมือนกันจะเห็นได้ชัดว่านี่เป็นการปลอมเป็นเมรีขึ้นมาวันนี้คนสำคัญของคุณไม่เห็นมาสวัสดีบ้างค่ะแม่น้องชมพู่มาแล้วนะคะมีคนทักแล้วพอดีคุณมาสายคุณก็เลยไม่รู้ไม่กล้าสู้หน้าหรือคะ ไม่กล้าสู้หน้าหรือคะนะคะถ้าข้าเป็นคำรับถ้าคะเป็นคำถามได้ข่าวว่าทุนหนาทำไมต้องระดมทุนเสือกอะไรด้วยล่ะคะอีสัตว์ ชัดไหม เสือกอะไรด้วยคะอีสัตว์อีเมรีอุ้ยได้โอกาสด่าดีมากเลยขอบคุณมากที่คุณใช้ชื่อเหมือนกันแต่ดิฉันยืนยันก่อนนะคะว่าไม่ใช่ account ของเมรีตัวจริงนะแต่มีการใช้รูปที่คล้ายๆแล้วก็ใส่ชื่อที่คล้ายๆกันชื่ออันนี้กดเข้าไปจะใช้ชื่อความรักสีดำเพิ่งสร้างเมื่อวานนี้นะคะ ได้ข่าวว่าทุนหนาทำไมต้องระดมทุนเสือกเหี้ยอะไรคะ ไปเอาทุนโคตรพ่อโคตรแม่มึงมาหรือเปล่าคะอีเมรีนะหรือไปขอเงินผัวมึงมาหรือไปขอเงินคนขับรถมึงมาไม่ได้ขโมยกางเกงในเสื้อชั้นในมึงไปขายนะคะอีเมรี อย่าดิ้นนะฉันชี้แจงแล้วว่าไม่ใช่เมรีคนที่เป็นผู้ใหญ่ใจสามไม่ใช่นะคะคนนี้เป็น account ที่ใช้ชื่อนี้ แล้วก็ใส่รูปภาพคล้ายๆกัน ทุกอย่างกำลังเข้าสู่กระบวนการศาลเอาให้มันเข้าไปก่อนจ้ะไม่เป็นไรจ้ะอีเมรีอีสัตว์อีชาติชั่วอีสันดานหมาอีสารเลวอีเหี้ย <laughs> อีผัวเยไม่ดีเลยต้องไปเยกับคนขับรถอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเมรีนะคะนะคะไม่เกี่ยวกันเป็นตัวปลอมมาปั่นค่ะ <laughs> คุณเจษบอกใช่ไม่ใช่กูด่าฝากได้ไหมตัวอีสันดานหมาอีสารเลวอีเหี้ย <laughs> อีผัวเยไม่ดีเลยต้องไปเยกับคนขับรถอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเมรีนะคะ ดิฉันเดาเอาว่าอีเมรีคนนี้มันก็น่าจะมีผัวมีคนขับรถกางเกงในหายเหมือนกันอะไรทำนองนี้นะคะไม่เกี่ยวกันเป็นตัวปลอมมาปั่นค่ะ <laughs> คุณเจษบอกใช่ไม่ใช่กูด่าฝากได้ไหม <laughs> จะเข้าสู่กระบวนการอะไรยังไงก็เอาไปจัดการทำให้เต็มที่ไม่มีปัญหาค่ะแต่การที่พวกคุณเนี่ยนะคะเข้ามาปลอมตัวไปเมื่อวานนี้ก็เข้ามายอมรับมาปลอมตัวว่าเป็นตัวเมรีตัวจริงฉันเป็นคนซื่อสัตย์นะฉันเช็คให้แล้วว่าคนนี้เพิ่งสร้าง account วันนี้มาแต่มีรูปที่คล้าย อุ๊ยฉันจะเก็บข้อมูลทุกอย่างนะคะฉันจะเก็บข้อมูลทุกอย่างว่าหมิ่นประมาทซึ่งหน้า <laughs> ซึ่งหน้าพ่อมึงสิอีสัตว์มึงเป็นตัวปลอมมีฉันจะเก็บข้อมูลทุกอย่างหมิ่นประมาทซึ่งหน้าไม่ต้องมาบิดเบือนค่ะมึงเอาไปเลยมึงเก็บไปเลยอีเมลีอีดอกอีหอกหักสากกระเบือนะ ล้างข้าวต้มมัดมึงบ้างละกันนะเออนะล้างข้าวต้มมัดง้างกลีบเอาไว้มึงรอ ข้าวหลามหนองมนก็แล้วกันนะ เก็บไปเลยค่ะอ๋อนี่อุ้ย เอาตัวปลอมเข้ามาแล้วบอกว่าฉันด่าซึ่งหน้าหมิ่นประมาทซึ่งหน้ามึงเอาเลยอีสัตว์เอาทุกคลิปมึงจะเอาคลิปไหนมึงเอาเลยค่ะนะ มึงเอาเลยอีสัตว์กูอยากรู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแคปไว้สักหน่อยนึงเพราะว่าไอ้พวกนี้เป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะ ลบออก ตามสไตล์ โอ้โหไอ้นี่ก็มาอีกมึงชื่อบุหลันไปด่าเขาแล้วมึงน่ะไม่ชั่วเหรอไอ้สัตว์นะ แทนที่จะเอาเวลาไปดูพ่อเลี้ยงมึงไปเอาเวลาไปทำบุญทำกุศลให้แม่มึง กูด่าใคร แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรไปด่าคนอื่นอุ้ยเข้ามากันใหญ่เลยเข้ามาปั่นเข้ามาปั่นเอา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  เอาจัดการกันไปค่ะ นางมูลาให้เมรีฟังเออเดี๋ยวนะ มันร้องยังไงล่ะ สิ้นชาติคาดกันใช่ไหมสิ้นชาติคาดกัน รอการมอบอำนาจนะบุรันรอรอเอาให้มันจริงเอาให้มันจริงค่ะ เอาให้มันจริงเอาเลย <laughs> มึงดูพ่อมึงนะอีสัตว์ พ่อฉันไม่เป็นไรค่ะ พ่อฉันมีคนดูอยู่แล้วแต่คุณเนี่ย ดูพ่อตัวเองบ้างไหมมียานมีนู่นนั่นนี่เหนียวแน่นมากเลยแม่ตัวเองจะตายยังไม่รู้อะไรสักนิดนึง ระดมทุนไว้เนิ่นๆฉันไม่ปล่อยเธอไว้ทั้งสองคนตามสะดวกค่ะนะคะอย่ามาปากเก่งตามสะดวกค่ะ <coughs> มึงรอรับหมายกูจะเอาหมายไปพ่อมึงดูมึงไปเลยไปเลยนะคะอย่าปากดีกูเห็นมึงพูดหลายทีแล้วไอ้หมูนะแล้วไปไปสรรพากรหรือยังไปแจ้งความที่สังขละหรือยังนะไปหรือยังไปให้ได้ก่อนไหนบอกบาดาลจะลงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมานี่เกินสัปดาห์แล้วบาดาลลงหรือยังจ๊ะหน่วยเหนือจะลงลงหรือยังจ๊ะไอ้ที่พูดมาเอาให้มันได้ก่อน คอมเมนต์ไหนด่ากูกูฟ้องเอ้าจะฟ้องฟ้องเลยตามสะดวกค่ะตามสะดวกจะได้เห็นกันนะจะได้เห็นกันแล้วเป็นยังไงล่ะงานเอ่อ Happy Death Day แม่มึงทำไมเมียไม่ไปด้วย ทำไมเมียไม่ไปด้วยจ้าเมียไปไหนพกเมียไปด้วยสิจ้าถ้ามีเมียต้องพกเมียไปด้วย <chuckles> ผมกับคุณอยู่ <chuckles> เราเราเลิกกันแล้ว <chuckles> น่าสมเพชมากนั่งร้องไห้อยู่กับจักรยาน <chuckles> นั่งร้องไห้อยู่จากจักรยาน <chuckles> กูไม่เคยเจออะไรแบบนี้ <chuckles> กูโคตรฮา <chuckles> อะไรนะเมลี การยืนปากให้ด่าคนอื่นต้องเตรียมรับกรรมเมลี อย่าปากเก่งอย่าดีแต่ปากอย่ามาอย่างนั้นอย่างนี้ไปทำให้มันเรียบร้อยนะคะ คนที่จะรับมอบอำนาจจากคุณเขาก็สอนแล้วไม่ใช่เหรอว่าหุบปากเงียบๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยวเสียรูปคดีนะคะออกมาดิ้นรับโอ้มันไม่ใช่กางเกงในเนาะมันไม่ใช่กางเกงในอันนี้มันเป็นแค่เสื้อในเองอะเออเนาะอุ้ยมันมันไม่ใช่ข้าวต้มมัดจ้ะมันไม่ใช่ข้าวต้มมัดแค่ปาท่องโก๋เองอะเอออุ้ยมันไม่ใช่มันไม่ไม่ใช่หนข้าวหลามหนองมนนะเป็นหน่อไม้กรอบๆอะไรอย่างเงี้ย เมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้กันแซ่บตึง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 ร้องเพลงไม่ได้เหรอคะช่องฉันเนี่ยขอโทษนะคะ ร้องเพลงไม่ได้เหรอคะ พกเมียมาด้วยไหมพี่พกเมียมาด้วยหรือพี่อ้วนๆอย่างนี้พกเมียมาหรือเปล่าพกเมียมาด้วยไหมพี่พกเมียมาด้วยหรือพี่เมียพี่มีชู้ จะไปอยู่ซูริกทารันทารันทันทัน <chuckles> อะไรกันน่ะอะไรกันในช่องเราเราจะร้องเพลงอะไรก็ไม่ได้เออแปลกจริงๆร้องเพลงไม่ได้ เออเมลีเมลี ไปที่ชอบที่ชอบแล้วกันนะไม่รู้บ่นบ้าอะไรเสียเวลาเลยจะร้องเพลงสนุกสนุกเมลีไปที่ชอบเนาะเออไปค่ะ ไปที่ชอบที่ชอบไอ้หมูยังอยู่ใช่ไหมฟังเพลงอีกไหมหมูอยากฟังเพลงอะไรจ๊ะจัดให้จ้า จัดให้จ้ามันมีเพลงอะไรนะเออ เมื่อนางโมลาใจสองใช่ไหม พ่อมึงจะตายเมื่อไหร่ล่ะ ทนายตั้มถึงจะออกคุกรอพ่อมึงตายแล้วกันนะ <chuckles> อุ๊ยถ้าคิดว่ามาพูดอะไรอย่างนี้แล้วเราจะต้องเจ็บปวดอย่าลืมนะคะว่าทนายตั้มยังไม่ได้ผ่านกระบวนการของศาลไม่เหมือนไอ้พวย ไม่เหมือนไอ้พวย